อาจารย์จะเด็ดก็มาด้วยครับพี่น้องเนาะเพิ่งมาถึง
เอา ไปนี่อันใดก็ว่ารถเด้อข่อยพี่ซ้ำนี่ละ
ไม่ตัว
มันน้องมาแนงมัดนะ
มันน้องแมลงมา
ช่างจรวดช่างจรวด
ณอากาศสถาน
อยู่ใน ทุดออกบ่ อยู่ในนี่ไปตรงนี้แป๊บนึง
ประกอบการสร้างความดี กายวาจาจิตตังอหังวันทามิ ขอเหล่าเทพาอารักษ์ทั้งหลาย ขอเหล่าพระภูมิทั้งดาบรรทุอุปชาอาจารย์ทั้งหลาย ทั้งอินพรหมยมยักษ์ทั้งหลาย บัดนี้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งอาจารย์หนูเดือนชัย อาจารย์แซม ช่างจรวดช่างดัด ปู่ศรีห้วยทับทันแม่ครูรัตดาแม่ครูสถาพรเด้อพร้อมทั้งอาจารย์เจเด็ด นะครับ มาทำพิธีเปิดศาลท้าววิรูปักษ์ ขอให้เทพารักษ์ทั้งหลาย จงเสด็จลีลาสิทธิพรชัย ขอให้ที่นี้จงกลายเป็นที่เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอำนวยโชคลาภให้กับบรรดาพี่น้องที่มาพึ่งใบบุญขอให้ที่ตรงนี้ จงประทานโชค ประทานทรัพย์ให้แก่ผู้ที่เคารพนับถือท้าววิรูปักโขด้วยเทินสา
235
เลขคู่นู้นเนี่ยเลขอาจารย์ เลขอาจารย์53เลขคู่นู้น51
551นะครับผม
จุงคูกันเนาะ
อาจารย์สองอาจารย์จุดใช่ไหมคะ
ให้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว อาจารย์ให้53เม็ดเดียว
อาจารย์ให้53
ปูโน้นให้51อาจารย์บอกว่างวดนี้มี5 ล้าน
ของปูได้ตัวไหนคะ
มี5 ล้าน
5 ล้านเปอร์เซ็นต์
ขอโอกาสขออนุญาตเด้อสุภูสุวงสุสุตนคนน้ำ หลังสังขารพอกันไหมเนาะ
สาธุสาธุปริยเตเวโสภกายตามภุมาเตเวโสภะวะมะตะ สาธุพุทธคารวะธรรมคารวะสังฆคารวะปรมาสินสินธรรมทั้งหมดทั้งปวงปรมาตนพุ่งมาตาที่ได้กล่าวได้ก็ดีบริกล่าวก็ดีสินธรรมพุทธเจ้า84,000พระธรรมขันธ์ธรรมบรรลุบันดาลปรมาติธรรมกติธรรมเทศนาธรรมวธรรมจาออกตองธรรมนองข้องธรรมทับตองระยะตองต้องมุกุโกมกรมาเต่าผู้ผาพิผู้ปาผู้เว้ากรมาเตียกอรมาไตขอบใจขอบคุณเจ้าภาพปรมาตาผู้ให้เกียรติปริยโตโสปไตที่มาไกลปริยโตโสปกระหุ่งเตือนว่าเป็นเหตุบังเอิญผู้ขามาจังไหนผู้บักรมาตุสู้ปกรมาตาผ้ามาหรมาตาขอรับว่าอามะพันเตเด้อสาธุ บาย
มาแต่ทางใดบ่ฮู้
เคยได้ที่ผมเคยประซ้ำผู้เฒ่าได้ที่ปากบอกว่าซ้ำตายเห็นได้เขียนให้ถามโตตรงๆเลยได้
สาธุสาธุตรง
อาจารย์มาก็
อาจารย์
มาแต่ไกลกระโดดเนาะ
มาแต่ไกล
นั่งคันไหนออกคันนั่นปฏิว่าได้6 กับ 9ตัวเดียวกันปฏิว่าเอาอีก
6 กับ 9 ตัวเดียวกัน
โอ้ยมาเสียงหัวเราะนี่แหละ
บอกเลยเด้อนะคะ FC นะ6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะคะ
6 กับ 9ตัวเดียวกัน
เอาก้อนมูดออกสามตัวเป๊ะๆอ่ะลุย
สามตัวเป๊ะ
ปากไหมครับ
ยองมาก็ไปหมุนมอนมอนก็หมุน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 อยู่หันดิอ่ะผมเป็นซ่ากับใบกระท่อมมันเขาว่าบอกเขาได้ด้วยว่าใบพักอีเลิศบ้านเฮานี่แหละกินคือเก่าละเฮ้ยไหนบ้าน
บ้านเลขที่ครับลืม
พกมานำอยู่
พกมานำอยู่บ่
ไม่ได้ขึ้นได้
ได้ขึ้นได้หรือว่าที่นี่
เกี่ยวพ่อคนแล้วที่จะได้เสียโทษ
มีบันได
เอาบ่มีบันไดเอามองไหนเขียน
เขียนไว้ในโอ่งก่อนไหม
ในโอ่ง
ในโอ่ง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
สามตัวเลยเด้อปู
เอ๊ะบ้านนี่กูตาตัวเด้อกูขาได้เที่ยวไปเที่ยวมาแล้วศรีสะเกษยังเขาเมียนเด้อบอกเรียกถือกับปู่เดือนชัยปู่เดือนชัยหันบอกเรียกบ่ถือกับลี่อยู่ก็ลินนี่ใส่เนาะบัดปากกา
เสียแล้ววะเอาของผมบอก
ยังมาอยู่
ของเราค่อยแม่นแล้วว่า
ยังในถุงเสือนั่นนี่ยังปากกา
โอ้บ่
สีดำสีดำ
คนบ่คือหมู่สิดอกโกโกเกเวทมีอยากบังคับแต่ผู้ฤาษีสวง
นี่เขาเอิ้นทำซอง100%ล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้ยก็สิฮู้ได้เบิ่งมาส่วนเราพี่อยู่พี่บาดโหบ่หมดก็บ่เห็นมาจานแซม
จะแซ่บไป
แซมกับแซมตัวไว้มื้อนี้
แซ่บต่อบ่
หนูเดือนไส้เซ็ตมามื้อนี้สามตัวสองตัวดีแน่บดียาผ้าปากเท้าเอาแน่บดียาผ้าเขียนบนเขียนมกตาขอพระกตาดีมโกรยโตโชปโตอรมาไตผู้ใดผู้ติดหนี้ทกสอยู่ครมาตาผู้เห็นผู้ขาเขียนให้คนลุกมัดหนี้ทกสอรมาตรวจข้างวัดบริทรงกงบครมาเตียข้าเมียหน่อยบริทรงข้าคิดข้าคุกบริษัทท่านนี่สอดไปเส้นเขาไว้เราเวียตาปิ่งครมาติ่งทุ่มมาต่อยปอกแก้จอยให้คักคารมาตักตมตอนอรมาตอนส้นมาตนค้นกับสั่งกับมาครมาตาสุปเตียนหนูเดียนไส้สร้างธุระเป็นผู้เขียนเขียนมาตาถูเด้อผู้เอ๋ยปรมาตาสุปเตกกันบ่ถือยาผ้าเขียนอย่างนี้คารมาเตกกันถึกแล้วเขียนสาธุเขียน
สาธุ
ลงแล้วกันนะกู
เห็นบ่เนาะ
ตัวใหญ่ๆนะปู่เด้อ เพิ่มเพิ่มเพิ่ม
โอมมั่งสุนั่งกังมังก่อย
นั่งให้เบิ่ง
ก้อยขมต้มแซ่บขมอำลำจำจุมะอะอุเพียง ปรมาตะสุปกตูนศูนย์อำลำขมอำลำโปรมาตัมสุมกะตอยบักคำน้อยม่านเมละปกระมาตะสุปตาฟังแต่เสียงหัวโหลดฮ่าฮ่าเพียง
นะ505
เอาไปดีๆแล้วก็ที่รักแองไปขายเลยสโกมาโกอิสมอกอล็อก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 อัสเมเตเวสปเต101 7หัวเมืองเกียงวัตตูเด้อปู่จะขายหน้าขายตาบ่เคยหน่อยเด้อปกรมตาสุปตอเอามากกามากาบรมตนบนลานนาลังเป๊ะเป๊ะ เพียงอ่ะสาธุ มีหูมีตาเด้อสว่างเด้ออิ่มน้ำสำราญเด้อสาธุ
เดี๋ยวขอเบิ่งก่อนเด้อเบิ่งก่อนเด้อ เบิ่งทีละช่องอ่ะ
นี่ล่ะ
อันนี้เด้อค่ะ
สามตัวตรง สองตัวล่าง505
เมื่อคืนทำ
05บอก21บอกเป็นบ้านเลขที่นะคะบ้านเลขที่ศาลท้าววิรูปักษ์ด้วยค่ะบ้านเลขที่ศาลท้าววิรูปักษ์ปู่เตือนชัยเขียนให้นะคะ นี่ค่ะ505
ปู่เรือนชัยเขียนให้นะพี่น้องเป็นวัน บวงสรวง ท้าววิรูปักษ์เป็นบ้านเลขที่เนาะ
ศาลบ้านเลขที่ท้าววิรูปักษ์บ้านเลขที่ศาล ปู่เตือนชัย
เป็นเลย ผ้าดำๆกับคำใหญ่ๆครับใส่สูงนี่
เพื่อนนะครับ
มันก็ตันตัว
โอเคนะครับ
สวดซ้ำ
แคปๆนะครับเราอย่าเหลือลายอาจารย์เด้อ FC นะครับ
เขาเรียกว่าถ้ำซองถ้ำบรรลุบันดาล
สาธุ
อันที่กายนี่ก็ปอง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 สอปองปองสอซองซองก็ซองสอซองซองก็ซองหูซองเห็นเอาปลาไม่ก็ไปไงแล้วน้องปูผู้มีปลากระเทินบนอยู่คือแหงปองแปงแปงกับละสองลองซองปองดากปองก้นสด ออก288ทั้งเล่าทั้งน้อยเลย
ออกตรงมานั่งกับตัว
นี่ค่ะ เลขปู่เรือนชัยนะคะนี่ค่ะ
เขาแนวสั่นไปหอดกับข้างกล้วยลูกของดาบขึ้นฟ้าลูกทดปวดปวดสองเทียมันดอก288เล่าน้อยออก88
แคปไปเด้อค่ะ แคปไปพิจารณาเด้อค่ะ ปู่เตือนชัยนะคะ
บาดนี้ ปัจจุบันนี่ว่านี่ เขาเปลี่ยนชื่อให้ปู่ใหม่อีกอะไรบาด ปู่อันเดอบ่นะ เอ้า คือว่าปู่อันเดอบาดนี้ว่า
ปู่อันเดอ
นักเรียนน้อยโทรมาเสียๆ จังหน่อยนักเรียน อันนั้นก็ปู่ก็สวดพระคาถาธรรมปู่คือกัน มันเป็นออกมาจังซี่ มันเป็นโคไปเวงซี่ล่ะ คนมักม่วนเป็นนำจิตเจ้าของนี่ล่ะ อันเดอ อันเดอ อันนี้มักกันตนโซนมนกันตา มากับเรียนปนกันเตอร์ เปิงบัม เปิงบัม เปิดเปิงบัม เปิดหางกระเบนลำ เดียง เจิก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  ตะแนว ตะแนว แตว จักอยู่ในธูป จักอยู่ในแอ่งได้สามตัว เปิดลำอย่างเดียวเลย เป๊ะ เป๊ะ สาธุ
มาตอนจบนะปู่
ฮะ
ซ้ำตอนจบ
แอดมินชูซ่องชูอันนั้นกันจะสิด่าตะปู่เดือนชัยอะไรเด้อ อันนั้นคนก็จ่มมางวดที่แล้วมันใส่หนี้เขาอยู่บดว่า <laughs> เอางวดนี้ให้หมดหนี้มีสินทุกผู้ทุกคนทั้งไกลทั้งไกล
บ่มีสิน
บ่มีสิน จากน้องชมพู่เด้อปู่เอ้ย สาธุ
หมดเนื้อหมดสิน
วันนี้หมดศีลปู่
หมดหนี้มีสิน อย่าว่าหมดสินก็ไม่หมดสินมันก็สิอยู่เลยไปแจกเงินคือพระนี่ก็บ่แม่นแนวเลย หมดหนี้มีสิน ผู้ใดมาเห็นผู้ข้ามามื้อนี้ ผู้ข้ามาเป็นงานแรก อยู่ในประเทศไทยทั้งศรีสะเกษได้เฮ็ดที่แรกนี่ ก็มาโดยบ่ได้นัดหมายกันพร้อมเลยว่า ก็สิเป็นบุญหรือเป็นบาปก็พิจารณาเอา
เอาตัวนี้ห้อง
ก็ผู้ใดว่าสาธุนำปู่เดือนชัยแล้ว ติดหนี้ ธ.ก.ส. ก็ให้หมดซะเรื่องงวดนี้ ติดหนี้เงินล้านนำบ้านนำเมืองยืมเขามาร้อยละ 5 ร้อยละ 10 ร้อยละ 20 ก็ให้หมดซะมื้อนี้วันนี้เด้อ ชีวิตที่เหลือนี่สาธุ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี สุขีสุโข ผู้ข้าเป็นผู้ปากผู้เว้า เการมาตาเจ้าภาพฤาษีใหญ่ ปังกรมไตสุปเตียนให้ปู่เดือนชัยกับอาจารย์แซมแบมมาโตโสมะกรูด อรมาเตาทั้งเว้าทั้งพูด พูดมากระตด ปะตดดอกมื้อนี้อยากอายทีวี ปังรมาโตโสมะกรังกะเตก บอกตะเลขนั่นละ ถืกบ่ถืกก็พิจารณาเอา กันปู่เดือนชัยฮู้ กูขายควายซื้อแล้ว ปะกรมาโต กูก็บ่ฮู้คือกัน อรหันต์ปันกรมาเตียน พาเขียนจังได๋ก็เขียนจังซั่น สาธุเด้อ อีปู่อีย่า สุลูกสุองค์ตนคนนาม เจ้าของสำนักก็ดี ภูมิฐานเจ้าที่ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ สุผู้ทุกคน ยูทูบทุกช่องทีวี อรมาเตาสู่เจ้าติดหนี้ก็ขอให้หมดหนี้งวดนี้วันนี้เด้อ ปะกรมาตาสุปะตด อดมากะเตียนปู่เดือนชัยก็ให้อยู่ดีมีแฮง งวดหน้าสิมาตั๋วใหม่ เจริญศีล เจริญธรรม เจริญสุข เจริญกาย เจริญใจ เจริญทรัพย์ กับปะกรมาโต สามตัวตรงๆ หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย ปอนกฐิน ฟ้าดินเป็นพยาน อรมาตา ความมักความเมตตา บารมาตาสุปะตู ไปหาน้องชมพู่ สวดดังใดก็ว่า 764 765 764 765 ออกอีหลี บ่ได้อยู่วัดซ้ำ อรมาตาซ้ำมันก็ตัดสึกออกมา มาทั้งศรีสะเกษก็สิว่าจังได๋บาดนี้ กรมาตาสุปตา ถือศีลห้า ภาวนาหัวไก่พี่น้องเอ้ย โตใดใหญ่เอามาต้ม โตใดน้อยไว้แกงแลงซะแล้ว อรยันต ว่ากันเด้อ ฟังให้เป็นธรรม โอมะมัมสรมาตาย อย่างงมงาย ปรมาตาสุปตุต วารยะเตียน ปุเรียนชัย บริอุตริ บริสุทธิ์ธรรมัง บริวารคนพิเศษ ปริมาตัวไผ อรมาตามาไต ความในใจ มัก 1 2 4 นะโม
สา
ตบท้ายด้วย 124 นะครับ
24
ตบท้ายด้วย 124
ว่าเพิ่นเข้าไปบ้าน
เลขในใจ 124 สาธุ
อันนี้เลขธูปเด้อนี่ เลขธูป
ฤาษีบ้านเลขที่เจ้าเท่าไหร่
บ้านเลขที่ 28 ครับ
โอ้ย ก็บ่ไหว้แต่มื้องวดก่อน 28 มันสิออก 88 คืออันพ่อใหญ่อันพญานาคว่าตัวหั่น
ครับ
พ่อใหญ่อันเจ้าของศาลนั่นเพิ่นว่า เจ้าบ้านเลขที่ 28
ครับผม
เฮาก็ไปซื้อ 88 เฮาจะไปซื้อ 28 เพราะมันออกแล้ว
แต่ว่ามันมีหมู่ 15 เด้
บ่
ครับ
สาธุ เอาทุกผู้ทุกคนเด้อ ขออนุญาตบาดคำหาปู่เดือนชัยเว้าผิดเว้าได้ไป เด็กน้อยเกิดใหม่หรือผู้เรียนก่อน ผู้รู้จักก่อนหรือเรียนนำกันบ่เข้าใจปู่เดือนชัย ปู่เดือนชัยเป็นจังซี่ ถ้าข้อยตายแล้วก็ฟื้นขึ้นมา ข้อยก็จะว่าพุทโธ พุทโธ ปรมาลามาลามาโต โหระมาติง คือมันกรมาตา หาระเมียหินามาลามาตา อารามาลามาตา สุรามาตา หิวข้าวเด้ มีปลานิลใหญ่บ่เนาะ ปรมาลามาตอย จ่อยกุ ทำบัว รามาลามาตอย ซอยห่างๆ กระยามาตัง สุมาลามาเตีย ใส่ขี้เปียหลายๆ ปรมาลาตอย อย่าใส่ปลาแดกเด้อ มันคาว อย่าบีบมะนาวเด้อ มันสิบ่ขม อมปรมาตอย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย อย่าลืมอายิโนะโมโตะนะ
สาธุ
ไปละ